สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับองค์แม่จิมินะครับ1 มิถุนา 2565 นะครับ จะมีเลขอะไรมานำเสนอ วันนี้มาเร็วมากเลยนะครับ ปกติจะมาก่อน 1 วันนะครับ ก็ มาช้าหรือมาเร็วก็โดนอั้นอยู่ดีใช่ไหมให้มันรู้ไปเลยกันแล้วกันเนาะดีไหม <laughs> นะครับ ไปดูกันครับว่าที่ผ่านมานะครับผมที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาโอ้โห อันเยอะแยะ อันเยอะแยะ อันมากมายนะครับ อันเยอะแยะ อันมากมายนะครับ แล้วเลขที่ออกอยู่ในอันไหมอ่ะ นะ อยู่ในอันไหมครับ ใบ้กันไม่ถูกเลยเนาะ ใบ้กันไม่ถูกเลยนะครับ เราก็ใบ้ไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> อย่าไปว่าเขานะ เราก็ใบ้ไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไปว่าเขานะครับ แต่ว่า ใบ้แล้วทำให้เกิดการอั้นไงครับเนาะก็ตอนแรกเราบอกว่าเราจะซื้อ 87 ถูกไหมถ้าใครดูคลิปผมโดนอั้นไปเรียบร้อยแถวๆนี้นะครับ เราก็ซื้อไม่ได้ เราก็เลยต้องใบ้เปลี่ยนตัวถูกไหมครับ เราต้องใบ้เปลี่ยนตัวเนาะแล้วก็จุดธูปออกมาได้ อันนี้คล้ายๆ 1 อันนี้คล้ายๆ 2 เหมือนกันนะแต่เราไม่เอาเนาะเรามาเอาตรงนี้เป็น 591 เนาะเราก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสัก 516 อะไรประมาณนี้นะครับ เข้านะ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าดูนะ เข้าเหมือนกันนะ นี่ไง 516 นะ เข้าเหมือนกัน ถ้าเอา 5 เนาะ มาไว้ข้างหลังนะ ถูกแล้ว เนาะยืนผิดที่ยืนผิดที่ตลอดนะ ประมาณนี้จริงๆแล้วพอมาดูดาวจร พอเรามาดูดาวจรจริงๆอ่ะโอ้โห ไม่ต้องดูอะไรเลย2กับ1จบข่าว ดูจากปฏิทินโหรเลย จบข่าวจริงๆ2 1แต่เราแบบ เหมือนกับหลายอย่างไงใช่ไหมพอหลายอย่างพอเอ๊ะคิดจะ นู่นนี่นั่นเนาะมันก็เลยทำให้เราไขว้เขวเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกนะครับ อย่างที่บอกนะเคยเตือนตัวเองเหมือนกัน เห็นอะไรเป็นสิ่งแรกคิดอะไรเป็นสิ่งแรก สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ใช่นะครับพอเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมัน2นะครับสีเหลืองเนี่ย2กับ1นะครับเสร็จแล้ว6ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เลยเนาะเอา0เข้ามาใส่พอจับนวางได้นวางนี่เลย1 6 2ตัวนี้เลยนะครับจริงๆเห็นไหม แยกมาแยกออกไป2ตัวโอ้โหเสียดายนะครับแล้วก็มา2ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนวางก็เข้าแต่ดาวจรเข้ามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นดูเพจเนี้ยถ้าไม่อะไรมากนะไม่รู้ว่าบ่นอะไรไปเยอะแยะมากมายนะดูดาวจรนะครับดูดาวจรไปเลยนะอ่ะมาดูดาวจรของงวดนี้กันนะครับวันที่1มิถุนายน2565นะครับวันพุธนะครับปีที่แล้วนะครับผมก็คืออันนี้นะครับปีที่แล้วก็คืออันนี้อ่ะนะครับปีที่แล้วออกอะไรเอ่ยปีที่แล้วออก 29 72 45 นะครับ 29 29 72 45 ถามว่ามีอะไรอยู่ตรงสีแดงนี่ไหม มี 2 อยู่มี 5 อยู่นะ 2 ตัวเนาะมี 2 กับ 5 มีแค่นี้เองพอจับนวางก็มี 7 อยู่ตัวหนึ่ง8 0 ไม่มีเลยนะครับก็ไม่เข้าเลยเนาะปีที่แล้วเราบอกว่าใกล้ๆวันนะว่าใกล้ๆวันของท่าน เลขพวกนี้จะมานะครับ287ประมาณนี้จะมานะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดนี้นะ287เนี่ยใกล้ๆวันนะครับก็จะมาประมาณนี้นะครับทีนี้พอมาดูของปีนี้อย่างที่บอกครับกฎข้อที่1คือ1เราใช้ดาวจรเนาะ1เราใช้ดาวจร2อยู่กับใคร2โยกเข้าไปหาก๊กนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเห็นเลยว่า2 4 6 8 10งวดนี้2 4 6 8 0นะเลขคู่ทั้งหมดนะครับเลขคู่ทั้งหมดเลย2 4 6 8 0นะแล้วพอจับนวางออกมาได้2 7 9จับนวางออกมาได้2 7 9นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนเนาะที่นี่มีทวนสถิติให้ด้วย10 1มิถุนายนนะครับปีนั้นออกอุ้ยใบถูกเหมือนกันนะเนี่ย053 630นะครับประมาณนี้630 630กับ61เนาะปี62ปี61 1มิถุนายนปี61ออก988 117 95นะครับแล้วก็มาปี62ก็516 461นะครับ46ถูกกัน50กว่าคนเนาะเราใบถูกนะครับ50กว่าคนนะออก46 46ทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็มาดูกันว่า1มิถุนายนปี63ออก567 24นะครับ567 24ปี64ครับปี64 1มิถุนาออก972นะเมื่อกี้ที่บอก29 29 72 45นะครับก็ประมาณนี้เนาะ นะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวลองไปดู ตรงนี้นิดนึงนะครับว่าทำอะไรไว้ให้ดูบ้างเนาะก็อย่างปีที่แล้วที่ออกนะครับ อันนี้ก็คือ Jimmy Model นะครับ Jimmy Model เนาะ ก็มาดูกันครับว่าในช่วงของวันที่เท่าไหร่เอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง มา16 มิถุนา16 พฤษภาที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกเนาะมี1มี2ดาวจรเลยนวางได้16เลยนะครับแต่มันแยกตัวกันออกแล้ว0เข้ามาใส่นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มาดูของเมื่อกี้นี้ที่เป็นสถิตินะครับพอมาเป็นสถิติปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่เห็นรูปร่างชัดเจนเราก็มาทำเป็นจิมมี่โมเดลให้คุณดูนะครับจิมมี่โมเดลออกเป็น 2อยู่นี่วิ่งไป3วิ่งไป6 0เพราะนั้นเห็นไหมครับปี60มันออก603 603อยู่นี่เลยเอา28ตัดทิ้งเนาะเพราะนั้นอยู่ที่การจับคู่ใช้ดาวจรอย่างเดียวนั่นแหละนะครับแล้วก็นวางออก01ก็มี0กับ1อยู่ตรงนี้นะครับพอมาปี61นะปี61 2อยู่ใครอยู่กับ7มี5นะครับก็มีดาวเยอะนิดนึงนะครับมีดาวเยอะนิดนึง เนาะเพราะนั้นก็ มี9มี5อยู่มี7อยู่นะครับอันนี้แล้วก็นวางออก17เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูปี62 62นี่ก็คือ461 46ที่เราถูกกัน50กว่าคนทั้งบนทั้งล่างเนาะเพราะก็คือ4อยู่กับนี้เหมือนต้องจับคู่ให้ถูกอ่ะ เหมือนต้องจับคู่ให้ถูกอ่ะนะครับประมาณนี้นะนวางมี1ตัวเดียวดูสิครับว่าจะมีเลขอะไรซ้ำมี630 61 117 95 461 46นะครับ567 24นะครับ567 24ก็2 5 7เลย อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาเป็นปี64ก็97245ก็2อยู่กับ5นะครับแต่ว่าอาจจะมาไม่ครบทุกตัวเนาะจะเห็นว่ามีอะไรใกล้เคียงมี4เนาะมี4มี6มี5นะครับจะเห็นว่ามี4มี6มี5เหมือนจะเป็นเลขคู่หมดเลยนะ2 4 6 5ประมาณนี้นะครับพอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่า จากสถิติแล้วเนี่ยนะ ก็เอาตรงนี้แล้วก็แล้วกันเนาะ4 5 1 5 1 7 9 2 8 1มายังไงบ้าง <coughs> โทษที <coughs> สงสัยจะถูกหวยเนาะ ใบ้ไปเลยครับ451เนาะไหนๆคือเราจะไปใบ้หลังเขาพอไปใบ้หลังเขาปุ๊บเราก็เจอเลขอั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวเพราะว่าเราไม่ซื้อเลขอั้นอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะนั้นวันนี้เราใบ้ก่อนไปเลยเนาะเราใบ้ก่อนไปเลยละกันเนาะจะอั้นก็ช่างมันนะครับผมเพราะว่ายังไงเขาก็อั้นอยู่ดีอะนะครับประมาณนี้นะ เลขวัคซีนของผมนะ514เนาะ514แต่ผมว่า4ไม่น่ามา4ไม่น่ามา อาจจะไม่มาเนาะก็เลยเอา4ไปไว้ข้างหน้าเอา5มา1มาใส่ก็เป็น51นะครับชอบ51นะครับไม่รู้สิชอบ51นะเสร็จแล้วเอานวางตรงนี้คือเอา79ตรงนี้นะครับเอานวางก็คือเอาคู่79ตรงนี้มาเลยนะครับส่วน281เนี่ย รู้สึกชอบ281เพราะว่าอะไร มี8มีไม่รู้ประมาณนี้นะครับ281เนาะชอบประมาณนี้นะครับทีนี้จริงๆอ่ะอยากจะใบ้เป็น2แล้วคือถ้าเราใช้ดาวจรใช่ไหมมันก็ต้องเป็น2 8 2 4 2 6แต่รู้สึกว่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ตอนนี้เขาใบ้ออกมาแล้วเป็น6ใช่ไหมมีคนใบ้ 68 68 อะไรนะ68 6 มาใช่ไหมมีอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะเนาะที่ใบ้ก็ไม่ถูกเหมือนกันอ่ะนะครับเขาก็ใบ้6 8 6เนาะใบ้ไปหลายงวดก็ไม่ถูกสักงวดนะ หลายงวดต่อกันแล้วล่ะเหมือนเราแหละ <laughs> เนาะประมาณนั้นจะใบ้ทำไมไม่รู้เนาะใบ้ให้อั้นประมาณนั้นไม่รู้นะไม่ได้กล่าวถึงใครนะ แต่รู้สึกเขาจะใบ้68เอา6เด่นประมาณเนี้ย68 64จริงๆก็อยากจะได้26เหมือนกันนะ26ผมก็ว่าเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับทีนี้เขาใบ้ไปแล้วเนาะ เราก็เลยเอานี่แล้วกัน2เนี่ยวิ่งเข้าไปหานวาง79ไปเลย เนี่ยเอาตัวนี้ไปเลย79ตรงนี้ตึ้ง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 ไปเลยก็สวยอยู่เนาะเพราะ2เห็นไหมมันเด่นๆอยู่ตรงนี้มีดอกจันอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะเสร็จแล้วก็ถ้าเอา เขาเรียกว่าอะไรดี เอา ดาวจรก็น่าจะเป็น2กับ8 2กับ8 2ตัวนี้ เนาะ2กับ8นะครับก็ชอบ51ประมาณนี้นะครับทีนี้เราเปิดไพ่เลยแล้วกันดูซิว่าเปิดไพ่ล่วงหน้าแล้วจะ ใช้ได้ไหมไพ่ขององค์แม่จิมินะครับออกมาคือ เป็นไพ่อเลฟโฟนะครับเป็นไพ่อเลฟโฟเนาะมองดูราวกับเหมือนมีเลข5อยู่แถวนี้ เนาะ ไม่รู้นะ แล้วก็มีเลขอันนี้อเลฟโฟก็น่าจะมี1มี4อยู่แถวนี้ประมาณนี้นะครับก็ดูจากไพ่ละกันเนาะหรือเธออาจจะกลายเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นเลข2เป็นนกมีปีกเป็นหมายเลข2ได้ปะ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยครับจบละ <laughs> จบละเพราะว่าเรายังไม่เห็นเลขอั้นเนาะเพราะว่าเราใบ้ก่อนนะครับเพราะปกติผมจะรอให้เลขอั้นมาทั้งหมดก่อนแล้วเราใบ้หนีอั้นนะครับแต่วันนี้ออกมาก่อนเลยก็แล้วกันแล้วดูซิว่าเขาจะเอาเลขเราไปอั้นหรือเปล่านะเราให้4 5 1 5 1 7 9 2 8 1ครับนะครับแล้วเดี๋ยว คือไม่อยาก บอกว่าเราใช้สื่อหลายๆอย่างทั้งจุดธูปทั้งอะไรเดี๋ยวมันทำให้ไขว้เขวเพราะฉะนั้นก็เลือกมาในสิ่งที่คิดว่าชอบเลือกมาในสิ่งที่คิดว่าชอบเลยละกันเนาะอย่างเนี้ยผมว่าจดไว้ในนี้เนาะว่าก็ชอบประมาณนี้อยู่เหมือนกันเห็นไหมครับเลขตรงนี้ นะครับชอบเลขประมาณนี้อยู่นะครับก็คืออันนี้แหละครับ นะอันนี้แหละ เนาะแต่มี26ซึ่ง ผมว่าก็น่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับก็ขอให้โชคดีกันละกันสวัสดีครับ